ไปถึงประเด็นร้อนอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับเป็นเรื่องราวของ ชาวบ้านบ้างทีนี้ครับเป็นเรื่องราวของชาวบ้านบ้าง เมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องของบ้านเมือง <coughs> ทีนี้เราไปถึงเรื่องราวของชาวบ้านทีนี้ครับ ไปดู ความ ไม่เข้าใจกันนะครับระหว่างสามีภรรยาครับ เรียกว่า เมียนี่ใจเด็ดครับคุยกับผัวไม่รู้เรื่องนะครับ ผัวโกรธให้เมียขับรถออกจากบ้านเมียขับรถตามมาพร้อมกับลูกและขอให้มาคุยกันนะฮะมีปรากฏว่าสามีไม่ยอมเปิดประตูคุยด้วย จะขับรถออกไปครับภรรยา โดดขึ้นฝากระโปรงรถเกาะอยู่ที่กระจกรถเลยครับ แล้วก็ทางด้านสามีพยายามที่จะขับรถส่ายครับให้เมียหลุดออกจากกระจกรถครับแต่ว่าผลสุดท้ายครับคนก็ตกอกตกใจเพราะว่าทิ้งลูกเอาไว้กับจักรยานยนต์นะครับ ส่วนสามีก็ขับรถไปนะครับพาเมียไปเพราะว่าเมียเกาะอยู่ที่กระจกรถครับโอ้โหยิ่งกว่าสตันแมนเลยครับก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมานะครับบอกว่าเมียใจเด็ดโดดเกาะฝากระโปรงรถเก๋งครับมีปากเสียงกับผัวรักไม่เปิดประตูรถสุดท้ายโชคดีครับเคลียร์กันรู้เรื่องครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลา สิบหกนาฬิกาครับผู้สื่อข่าวได้ลงไปพื้นที่ พบจุดเกิดเหตุบนถนนสายด่านมะขามเตี้ย และก็หนองตากยาครับบริเวณหน้าร้านขายข้าวแกงแม่จำปี แม่จำปีนี้เป็นน้องแม่จำปาหรือเปล่าไม่รู้ครับเป็นพี่ของน้องจำปูหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หมู่หนึ่งตำบลเขต บางตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยโดยท่านผู้สื่อข่าวพบกับนายจืดว่องประเสริฐครับอายุสามสิบปีครับอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดหมู่สามตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยลูกจ้างร้านขายเครื่องมือเกษตรครับที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรครับ โดยนายจืดนะครับยืนอยู่ที่บริเวณหน้าร้านครับขณะที่เห็นเหตุการณ์หญิงคนหนึ่งครับเกาะรถที่วิ่งด้วยความเร็วผ่านหน้าไป นายจืดนี่เปิดเผยบอกว่าได้ยินคนเสียงร้องตะโกนเสียงดังครับจึงออกมาดูตามภาษาชาวเผือกนะครับผม พอถึงหน้าร้านนี้พบว่ามีเหตุการณ์คนทะเลาะกันอยู่ที่หน้าร้านข้าวหน้าร้านข้าวแกงครับ ว่าจะเดินไปดูเพื่อเผือกให้มากขึ้นนะครับพอดีพอดีครับได้รถ รถได้เคลื่อนตัววิ่งมาทางหน้าร้านครับ ภาพที่ตัวเองเห็นนี่คือผู้หญิงขึ้นไปเกาะบนกระโปรงด้านหน้าของรถครับสภาพเหมือนเกาะขอบเกาะขอบกระจกหน้าเลยครับเท้านี่เหยียบรอยฝาต่อระหว่างกระจกหน้ากับฝากระโปรงครับมือข้างซ้ายนี่จับเกาะประตูด้านคนขับเมื่อรถแล่นออกไปอย่างช้าๆผู้หญิงก็ใช้มือขวาทุบที่กระจกหน้ารถนี่เป็นสิบครั้งครับโอ้โห นายจืดนี่เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากครับดูรายงานเหยียบที่รอยต่อระหว่างกระจกกับฝากระโปรงมือซ้ายจับที่ขอบประตูมือขวานี่ก็ทุบกระจกครับผมกว่าสิบครั้งมีเวลาเป็นนับอีกครับ รถรถเองก็เร่งความเร็ววิ่งผ่านหน้าตนไปผู้หญิงคนดังกล่าวก็ยังคงทบทุบกระจกเอ่อทุบกระจกรถถี่มากขึ้นมากขึ้นครับวิ่งไปจนถึงทางโค้งครับแล้วก็วิ่งไปตามถนนจนสุดสายตาแน่ มองสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามนะครับนี่ชาวเผือกเดินไปดูขนาดนั้นครับ ตอนต่อจากนั้นชาวบ้านที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุก็ได้ช่วยกันอุ้มเด็กสองคนครับไปนั่งรออยู่ที่คลินิกครับที่อยู่ใกล้ๆก่อนที่ตำรวจจะมาดูเหตุการณ์ครับนะฮะ ส่วนทางด้านนางจำปีโมกหลวงอายุห้าสิบเจ็ดปีแม่ค้าร้านขายข้าวแกงแม่จำปีนะครับคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าคุณพร ช่วงที่เกิดเหตุช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยตนเองก็อยู่ในร้านก็มีเสียงตะโกนดังว่าจอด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  ก็เลยวิ่งมาดูที่หน้าร้านนะครับเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้น What happened เหมือนกันครับ I see นะครับก็เห็นรถเก๋งคันสีดำขับขับมาแล้วก็มีผู้หญิงขับรถจักรยานยนต์ซ้อนเด็กชายเด็กหญิงอายุประมาณเจ็ดขวบแปดขวบ ที่อุ้มลูกหมาคนละตัวนั่งซ้อนท้ายมาด้วยครับ เมื่อเรียกให้จอดแต่รถเก๋งไม่ยอมจอดครับรถจักรยานยนต์จึงปาดหน้ารถเก๋งพร้อมกับจอดขวางที่เส้นจราจร เส้นปากกลางถนนเลยครับทำให้รถเก๋งนี่ไม่จำเป็นต้องจอดข้างทางครับ จากนั้นผู้หญิงคนดังกล่าวครับก็พยายามเดินไปเปิดประตูรถเก๋งแต่ว่าประตูล็อกเปิดไม่ได้ผู้ชายที่อยู่ในรถไม่ยอมเปิดประตูผู้หญิงรายนี้ก็เลยตัดสินใจครับ suddenly ครับกระโดดขึ้นไป บนฝากระโปรงรถส่วนชายคนขับตัดสินใจขับรถหักเลี้ยวซ้ายครับจนพ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็เร่งความเร็วเคลื่อนรถวิ่งออกไปตามถนนครับท่ามกลางความตื่นตกใจของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับโดยเด็กหญิงสองคนที่นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ยืนร้องไห้อยู่กลางถนนครับอีแม่อีแม่อยู่ครับร้องไห้ฮือฮือพร้อมกับอุ้มลูกหมาอยู่ครับ ชาวบ้านเองต้องรีบครับไปช่วยเหลือพร้อมกับโทรแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบโดยรถวิ่งไปอยู่ที่สุดโค้งครับ ของถนนประมาณสิบนาที ผู้หญิงคนดังกล่าวก็ติดต่อกลับมาเข้ามาที่โทรศัพท์ที่หน้ารถจักรยานยนต์อ๋อโทรศัพท์ของตัวเองนะครับที่ทิ้งเอาไว้ที่หน้ารถนะครับโทรมาบอกว่าฝากลูกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมีคนมารับเด็กตนเองปลอดภัยดีนะครับตนเองปลอดปลอดภัยดีครับนี่ทางด้านโน้นโทรมานะฮะโทรมาเข้าที่มือถือที่วางเอาไว้อยู่ที่ ตะกร้าหน้ารถครับ บอกว่าให้ดูแลเด็กด้วยเดี๋ยวมีคนมารับนะครับตัวเองปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หลังจากนั้นประมาณสามสิบนาทีครับมีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นญาติของเด็กทั้งสองได้โดยเด็กเรียกว่าลุงครับเดินมารับเด็กทั้งสองกลับบ้านครับโดยลุงของเด็กก็เล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังว่าผู้หญิงที่ขับรถจักรยานยนต์กับผู้ชายที่ขับรถยนต์นี่ จริงๆแล้วสองคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอื่นไกลหรอกเป็นผัวเมียกันนะครับเป็นผัวเมียกันแต่ว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีทะเลาะปากเสียงกันนะครับผมเรียกว่าลิ้นกับฟันนะฮะแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นฟันใครเป็นลิ้นคนเป็นลิ้นก็อาจจะเจ็บหน่อยนึงคนเป็นฟันก็อาจจะไม่เจ็บนะครับลิ้นกับฟัน นะฮะแต่ว่ามีการทะเลาะปากเสียงกันฝ่ายชายนี่ตัดสินใจครับขับรถออกจากบ้านครับ คาดว่าคงจะกลับบ้านของบ้านฝ่ายชายที่อยู่ที่บ้านหนองสโหนอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับ ส่วนทางด้านภรรยาเองก็คงจะไม่ยอมครับก็เลยขับรถจักรยานยนต์ตามสามีมาโดยมีลูกน้อยสองคนนั่งซ้อนท้ายมาด้วย ก่อนจะมาพบสามีกำลังขับรถเก๋งนี่ครับอยู่ในอยู่ที่ตลาดด่านมะขามเตี้ยจึงพยายามเรียกให้สามีจอดแล้วก็ออกมาพูดคุยกันครับแต่ ตกลงกันไม่ได้ครับจึงนำไปสู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในคลิปวิดีโอดังกล่าวก็คือ สามีนี่ครับขับรถส่ายออกไปหลบ รถจักรยานยนต์ส่วนภรรยาก็เกาะฝากระโปรงนะครับขึ้นไปเหยียบฝากระโปรงรอยต่อมือซ้ายจับที่ขอบประตูมือขวาก็ทุบกระจกนี่ครับนะฮะ ส่วนด้านทางด้านพันตำรวจเอกนะครับ อัธยาสิทธิ์พุ่มเกียรติแก้วครับผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรด่านมะขามเตี้ยก็บอกว่า เออไอเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ทางด้านสถานีตำรวจภูธรด่านมะขามเตี้ยก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะที่อยู่เห็นอยู่ในเหตุการณ์พร้อมกับส่งเจ้าที่ตำรวจนี่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว โดยกำลังเจ้าที่ตำรวจเองก็เข้าไปดูแลเด็กชาย ทั้งสองคน ที่ถูกทิ้งอยู่ข้างทางพร้อมกับหาทางติดต่อครอบครัวของเด็กจนกระทั่งได้รับทราบข้อมูลจากญาติของเด็กว่าผู้หญิงที่กระโดดเกาะฝากระโปรงรถดังกล่าวนี้นะครับเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างสามีกับภรรยาที่เกิดขึ้นตามที่คุณนพรเล่าไปนั่นแหละ เขามีบ้านพักอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีส่วนฝ่ายชายนี้ขับรถออกจากบ้านหลังจากทะเลาะกับภรรยานะครับ ฝ่ายหญิงก็เลยขับรถจักรยานยนต์พร้อมลูกน้อยนี่จากตัวเมืองกาญจนบุรีเพื่อออกตามหาสามีครับจนกระทั่งมาเจอสามีขับรถอยู่ที่ตลาดอำเภอด่านมะขามเตี้ยพยายามที่จะเข้าไปเรียกให้สามีจอดเพื่อพูดคุยตกลงปัญหากันแต่สามียังติดอกติดใจอยู่ครับยังน้อยอกน้อยใจยังยังโกรธอยู่นะครับโกรธคือโง่โมโหคือบ้าอยู่ครับไม่ยอมเปิดประตูลงมาคุยด้วยฝ่ายภรรยาก็เลยต้องจำเป็นแล้วครับตัดสินใจยอมเป็นสตันแมนครับโดดขึ้นอยู่ที่ฝากระโปรงรถครับ และก็สามีเองก็ขับรถออกจากจุดเกิดเหตุครับกลายเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนถ่ายคลิปเอาไว้ครับ โดยหลังจากนี้ตำรวจเองก็ได้รับการติดต่อจากญาติของหญิงสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นหญิงสาวเองก็ได้โทรศัพท์เข้ามาหาเจ้าที่ตำรวจครับพร้อมกับค่อยให้ข้อมูลแก่ตำรวจบอกว่าอ๋อท่านผู้กำกับ เดียนพูดนะนะครับผม ตอนนี้สามารถพูดจาตกลงกับสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ไม่ได้มีการถูกทำร้ายแต่ร่างกายแต่ประการใด นะครับขอให้คุณตำรวจไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องห่วงฉันนะครับแน่ตอนนี้คือสามีภรรยาสามารถเจรจากันเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมีการประสานให้ทางญาติๆครับมารับเด็กทั้งสองคนกลับบ้านพร้อมทั้งไม่ติดใจที่จะแจ้งความดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้นครับทางตำรวจเองก็ถอนหายใจแล้วครับ อ้ายโล่งคดีแหงหลายอยู่สิมาเรื่องผัวเมียทะเลาะกันอีกโอ้ยเนาะนะก็เลยส่งมอบเด็กทั้งสองคนให้แก่ญาติที่มารอรับและก็มอบรถจักรยานยนต์คืนให้แก่กลับคืนไปด้วยครับเรื่องก็เลย happy ending ครับตกลงแล้วคือทะเลาะเบาะแว้งกัน สามีกับภรรยาตอนนี้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แม่ ภรรยาเองก็ใจเด็ดมากทีเดียวนะครับใจเด็ดมาก เอาไปอีกเรื่องหนึ่งครับผมบังเอิญว่าเรื่องนี้สั้นๆนะครับแล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่าที่บ้านดู่ผมเองก็เจอปัญหานี้ครับ คือมีชาวบ้านนี่ครับเข้ามาล่อจับนกครับ ในซอยที่บ้านผมนี่แหละครับ ผมเองก็ไปขอร้องเนี่ยครับปูผ้าขาวกราบบอกว่าอย่ามาจับท้อสิตนเพิ่นว่าท่านนกนี่เขาก็เลี้ยงอยู่เอานกเลี้ยงได้มันอยู่ข้างนอกเอาเพิ่นมานี่เพิ่นก็ฮ้องเสียงเป็นนกกรงหัวจุกครับนกประหลอดนะครับนกจงหัวจุก แล้วก็เขาก็มาแล้วก็ให้อาหารการกินทุกวันนี้คือนกเขาอาจจะถูกหนีออกจากกรงครับแล้วก็มาอยู่ตามหมู่บ้านครับ ถ้าเผื่ออยู่ตามชนบทนี่คือไม่รอดครับแต่ว่าอยู่ตัวเมืองนี้รอดครับเดี๋ยวนี้นกอยู่แถวบ้านผมนี่เยอะมากนะครับแต่ก็มีคนเข้าตามมาจับทีนี้ครับ คาดว่าน่าจะจับไปเพื่อจำหน่ายครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ โดยทางด้านจังหวัดสตูลครับที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสตูลนายพงศักดิ์ด้วนเกตครับเจ้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่สามสปปที่สี่ภาคใต้พร้อมกับกำลังเจ้าที่นะครับด่านตรวจสัตว์ป่าสตูลร่วมกันตรวจยึดนกหลายชนิดครับที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหลังพบ การกระทำความผิดคือนายเกรียงศักดิ์อายุสามสิบเก้าปีชาวตำบลคลองขุดหมู่ที่เก้าอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับได้มีการประกาศขายนกทางโซเชียลมีเดียทาง เฟซบุ๊ก ทางไลน์ครับจึงวางแผนล่อซื้อครับและก็ตรวจยึดได้เป็นนกประหลอดหัวโขนนกประหลอดคอลายและก็นกประนกประหลอดเหลืองหัวจุกและก็นกประหลอดทองทั้งหมดสิบหกตัวครับพร้อมกรงเหล็กและก็กรงไม้ ได้ภายในบ้านผู้ก่อเหตุครับจึงตรวจยึดและก็นำของกลางทั้งหมดครับบันทึกจับกุมในท้องที่ ของสพอเมืองสตูลครับในความผิดพรบ สงวนและก็คุ้มครองสัตว์ป่าปีสองห้าหกสองฐานมีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตครับจำหน่ายทางออนไลน์ตามมาตราสิบเจ็ด สำหรับนกดังกล่าวนะครับพบว่าเป็นนกที่เซียนนกชอบซื้อไว้ครอบครองเพื่อฟังเสียงและก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่นิยมทางภาคใต้โดยราคาซื้อขายอยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาทถึง สองพัน บาทแล้วแต่ความนิยมนะครับของนกแต่ละชนิดสำหรับนกเหล่านี้ก็หลังตรวจยึดก็จะนำส่งให้แก่ ด่านตรวจสัตว์ป่าสตูลเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปครับ อาจจะเป็นการจับมาจากป่าและก็มาขายผ่านทางด้านออนไลน์แต่ว่ากรณีของผมนี่คือพูดง่ายๆว่า เป็นนกที่อาจจะหลุดออกมาจากกรงของผู้เลี้ยงครับแล้วมาอยู่ตามหมู่บ้านครับซึ่งผมเองเวลาทานอาหารเช้า Coffee Break ในเช้านี้ครับก็จะมีเสียงผมก็จะเปิดตัวแท็บเล็ตนะครับเป็นเสียงนกกรงหัวเอ่อนกนี่ฮะ เขาก็จะบินมาฟังกับเราด้วยทีนี้ครับนะฮะบินมาฟังด้วยนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งแล้วก็รวมทั้งในส่วนของ ทางด้านคนที่ น่าจะมาจากทางด้านแถวบ้านกุดลาดหรือไงฮะมาประมาณนี้แหละครับเข้ามาในซอยแล้วก็มาล่อจับไปจำหน่ายต่อครับคาดว่านะคาดว่านะครับซึ่งผมเองก็ขอร้องบอกว่าอย่าจับเลยเขาอุตส่าห์หนีมาแล้วนะครับยังตามมาจับอีกนะครับ อ่ะไปที่ทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับไปที่นี่ฮะไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองและโครงการสามนะครับ โครงการสองอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์เยื้องๆกับโตโยต้าดีเยี่ยม มีทั้งหมดยี่สิบห้าหลังด้วยกันส่วนโครงการสามนะครับอยู่ที่ บ้านจันทร์นะฮะบ้านจันทร์ ทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับและก็ทั้งสองโครงการนี้ครับก็เป็นโครงการต่อเนื่องจากโครงการหนึ่งนะครับหน้าวัดบ้านตำแยเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นแต่ว่าเขาเองก็นำเอาความต้องการของคุณลูกค้ามาปรับปรุงแก้ไขใหม่ก็คือเป็น เอ่อเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าเปลี่ยนหลังคาเป็น จากสไตล์โมเดิร์นนะครับที่เป็นหลังคาทรงปั้นหยาครับสีเทาเข้ม โดยการก่อสร้างครับใช้อุปกรณ์วัสดุก่อสร้างของ เอส ซี จี ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ แล้วก็วงกบประตูนี้ใช้ไม้แคนตอกเสาเข็มทุกหลังครับมีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกันสามปีมีระบบเสาไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโต้ครับติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบลสตราช้าง เอส ซี จี สุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้าง เอส ซี จี ครับ นี่คือบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีนะครับแปดรายการมุ้งลวดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิต เครื่องทำน้ำอุ่นและก็ค่าโอนรวมทั้งติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับ ถ้าเผื่อท่านสนใจนะครับติดต่อเลยนะครับบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับติดต่อหาฝ่ายขายครับคุณสุนันท์ครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารและก็สามารถจอดรถได้สองคันด้วยครับ และไม่พอนะครับคุณเกตเองยังแจ้งมาบอกว่าตอนนี้นำเอาบ้านที่สร้างเสร็จแล้วนะครับไม่ใช่บ้านมือสองนะบ้านใหม่ป้ายแดงเลยครับที่สร้างเสร็จแล้วที่โครงการสิบสองนำมาลดราคาหลังละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึงหลังละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับติดต่อหาคุณสุนันท์ด่วนเลยครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วนะครับอยากจะมีรถก็ตรงไปทางด้านอิซูซุตังปักภาคอีสานนะครับวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นพลานุภาพพลิกโลกเลยครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสิบประตูกระบะยกสูงออฟโรดและก็อย่างเช่น V-Cross ครับ แล้วล่าสุดนี้เขามีการ เพิ่มก็คือตัว Mu X ตัวใหม่ครับ สวยงามมากครับทั้งภายนอกภายในนะครับ เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับตัว D-Max นะครับนั่นคือ สามจุดศูนย์ จะให้แรงม้านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าตัวแรงบิดสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ให้แรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวแรงบิดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับ เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันพลานุภาพพลิกโลกเหมือนกัน แรงจัดประหยัดน้ำมันเหมือนกันแต่ว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี ครับ สวยงามมากทีเดียวครับภายนอกภายในนะครับภายนอกนี่ก็ดูแหมสวยงามส่วนภายในนี้ฮารุฮาราครับสวยจริงๆครับผมเองทดลองขับดูแล้วครับยอมรับเลยว่าเป็นรถที่ขับได้นุ่มนวลมากผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีครับอยากให้ท่านไปทดสอบนะครับในวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้วันเสาร์นี้ครับไปที่อิซูซุตังปักสำนักงานใหญ่เลยครับเขาจะมีการจัดงานครั้งใหญ่ครับเชิญชวนทุกท่านไปได้เลยครับ และก็ขณะเดียวกันทางด้านโรงพยาบาลนะครับ ทางด้านโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเราเองก็แจ้งข่าวมาครับตอนนี้นะครับบอกว่า มีการฉลองครบรอบยี่สิบห้าปีของราชเวชครับ ตอนนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอุปกรณ์ต่างๆและก็รวมทั้งการให้บริการอย่างเช่นล่าสุดนี้เขามีการเปิดศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมง ด้วยสายด่วนศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ เจ็ดพัน หมายเลขติดต่อนะครับศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ เจ็ดพันครับพร้อมให้บริการผู้ป่วยที่บาดเจ็บจากอุบัติเหตุและก็การเจ็บป่วยที่เราไม่คาดคิดครับให้การดูแลรักษาโดยทีมบุคลากรผู้เชี่ยวชาญพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่ทันสมัยเหมือนประหนึ่งว่าเป็นห้อง ไอ ซี ยู เคลื่อนที่ครับด้วยระบบของการปรึกษาทางไกลที่เราเรียกว่า telemedicine ครับในการดูแลผู้ป่วยทุก นาทีที่เกิดวิกฤตนอกจากนี้ก็ยังมีระบบ การส่งแบบทางด่วนฉุกเฉินครับสำหรับผู้ป่วยภาวะหัวใจขาดเลือดและก็โรคหลอดเลือดสมองเอ่อโรคหลอดเลือดสมองครับอย่างทันท่วงที โดยเพียงแค่คุณขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้าของราชเวชครับเมื่อคุณโทรมาปั๊บครับเราจะรู้เลยว่าคุณอยู่ที่จุดไหนครับและตัวรถ ambulance นะครับที่เหมือนกับเป็นห้อง ไอ ซี ยู เคลื่อนที่มีหมอและพยาบาลนี่ครับไปรับถึงบ้านแล้วก็จะมีการรายงานอาการต่างๆนี้ส่งกลับมาที่โรงพยาบาลเพื่อให้หมอผู้เชี่ยวชาญนี้รอพอถึงโรงพยาบาลปั๊บสามารถที่จะรักษาได้เลยครับอย่างทันท่วงทีนี่คือ ศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉิน และก็สายด่วนนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ เจ็ดพัน เรียกว่าของโรงพยาบาลราชเวชครับพร้อมที่จะให้บริการอย่างรวดเร็วครับเป็นมิติใหม่ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของทางด้านโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานี อุบลราชธานีครับ